หน่อไม้ฝรั่ง จิ้มกับน้ำพริก สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ จะพามากินอาหารเช้านะคะวันนี้อาหารเช้าของเราก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ หวาน <coughs> อกไก่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ จะพามากินอาหารเช้านะคะวันนี้อาหารเช้าของเราก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะเพื่อนๆแซ่บหลาย น้ำพริกกับไข่ต้ม เข้ากันมาก ทำแบบน้ำพริกเผานะคะ แต่เป็นปลาร้า ขอบคุณคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับ อร่อย อกไก่ก็อร่อยอ่ะ เนื้อตุ๋น อันนี้ก็ผักโขมนึ่งนะคะเพื่อนๆ อกไก่ ขอบคุณคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับ อันนี้ก็ผักโขมนึ่งนะคะเพื่อนๆ เองค่ะเพื่อนๆแซ่บหลาย น้ำพริกกับไข่ต้ม เข้ากันมาก ทำแบบน้ำพริกเผานะคะ แต่เป็นปลาร้า ขอบคุณคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับ กินกับน้ำพริกนะจ๊ะน้ำพริกทำเองอร่อยมากแซ่บเวอร์ อกไก่ก็อร่อยอ่ะ ตัวนี้ ไข่ต้มกับน้ำพริก เผา อร่อย เนื้อตุ๋น อันนี้ก็ผักโขมนึ่งนะคะเพื่อนๆ เอาไม้ฝรั่ง จิ้มกับน้ำพริก อร่อยมากเมนู ขอบคุณคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับ ขอบคุณคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับ กินกับน้ำพริกนะจ๊ะน้ำพริกทำเองอร่อยมากแซ่บเวอร์ <coughs> อร่อยมากเมนู นะคะแล้วก็เนื้อตุ๋น แล้วก็ไข่ต้มนะคะไข่ต้มกินกับน้ำพริก น้ำพริกทำเอง <coughs> อร่อยมากเมนู เนื้อตุ๋น เองค่ะเพื่อนๆแซ่บหลาย น้ำพริกกับไข่ต้ม เข้ากันมาก ทำแบบน้ำพริกเผานะคะ แต่เป็นปลาร้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ จะพามากินอาหารเช้านะคะวันนี้อาหารเช้าของเราก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ กินกับน้ำพริกนะจ๊ะน้ำพริกทำเองอร่อยมากแซ่บเวอร์ เองค่ะเพื่อนๆแซ่บหลาย น้ำพริกกับไข่ต้ม เข้ากันมาก ทำแบบน้ำพริกเผานะคะ แต่เป็นปลาร้า กินกับน้ำพริกนะจ๊ะน้ำพริกทำเองอร่อยมากแซ่บเวอร์ อันนี้ก็ผักโขมนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีผักนึ่ง อร่อยมาก เนื้อตุ๋น ชม จนจบคลิป บ๊ายบายขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ผักโขมนึ่งนะคะเพื่อนๆ เองค่ะเพื่อนๆแซ่บหลาย น้ำพริกกับไข่ต้ม เข้ากันมาก ทำแบบน้ำพริกเผานะคะ แต่เป็นปลาร้า หน่อไม้ฝรั่ง จิ้มกับน้ำพริก